สวัสดีครับ พบกับ Aksorn Learn นะครับในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .5 กับคุณครูโอ๊ตนะครับ นักเรียนอย่าลืมหยิบหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .5 ของอักษรมาเรียนกับครูนะครับ คาบนี้ครูโอ๊ตจะสรุปเนื้อหาและพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในเรื่องภาษาถิ่นครับ หลังจากคาบที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนภาษาถิ่นเนี่ยไปหลายเรื่องแล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหมาย การแบ่งภาษาถิ่นนั่นเองเป็น 4 ภาษาใหญ่ๆ หรือจะเป็นความแตกต่างระหว่างภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่น คาบนี้ครูโอ๊ตจะพานักเรียนไปสรุปเนื้อหาทั้งหมดอีกครั้งครับ เรามาดูที่คำแรกนะครับคือคำว่าภาษาไทยมาตรฐานภาษาไทยมาตรฐานคืออะไรนะครับ ภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาราชการของไทยหมายถึงภาษาที่ เป็นภาษากลางนะครับเป็นภาษากลางในการติดต่อสื่อสารของคนไทย เป็นภาษาที่ใช้ในโอกาสที่เป็นทางการ และใช้ในหน่วยงานราชการหรือองค์กรต่างๆโดยมีอะไรครับบรรทัดฐานของภาษาไทยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้คำการเขียนการพูดการใช้เครื่องหมายวรรคตอนจะต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับตามบรรทัดฐานของภาษาไทยครับ ต่อไปครับอีกคำศัพท์หนึ่งที่นักเรียนควรจะทราบก็คือคำว่าภาษาถิ่นนั่นเองเป็นพระเอกของเราเลยครับภาษาถิ่นเป็นภาษาเฉพาะของท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งมีลักษณะเฉพาะทั้งถ้อยคำและสำเนียงครับ เห็นไหมครับมีลักษณะเฉพาะในเรื่องของถ้อยคำและสำเนียง เมื่อเราเนี่ยแบ่งตามลักษณะทางภูมิภาคแล้วจะได้เป็น 4 กลุ่มภาษาใหญ่ๆครับได้แก่ภาษาถิ่นกลาง ถิ่นใต้ ถิ่นอีสานและถิ่นเหนือครับยังจำได้ใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นประโยชน์ของการศึกษาภาษาถิ่นนักเรียนยังจำได้ไหมครับว่าการศึกษาภาษาถิ่นเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับข้อที่ 1 คือทำให้นักเรียนเนี่ยทราบว่าภาษาที่เราใช้สื่อสารกันในประเทศไทยเนี่ยมีความหลากหลายไม่ใช่เพียงภาษาไทยมาตรฐานที่เราใช้ในโรงเรียนเท่านั้นแต่ยังมีภาษาถิ่นใต้ภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นกลางหรือแม้กระทั่งเป็นภาษาถิ่นโคราชที่เป็นภาษาเฉพาะ แยกย่อยลงไปอีกนะครับเห็นความหลากหลายของภาษานั่นเอง 2. เข้าใจความหมายของคำภาษาถิ่นนะครับและสุดท้ายครับเป็นการอนุรักษ์ภาษาถิ่นเนี่ย ให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยต่อไปนั่นเองครับ เมื่อเราเรียนเรื่องความหมายนิยามของภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นแล้วลำดับต่อไปคือการแบ่งนั่นเองนะครับเป็นการแบ่งลักษณะภาษาตามภูมิภาคครับจะได้เป็น4ภาคนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับสีเขียวสีชมพูสีฟ้าและ สีส้มนั่นเองก็จะมีภาษาถิ่นเหนือนะครับคือภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคเหนือ ภาษาถิ่นอีสานก็คือภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคอีสาน ภาษาถิ่นกลางคือภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคกลางรวมทั้งภาคอะไรด้วยครับ ภาคตะวันออกและ ภาคตะวันตกด้วยนะครับ และสุดท้ายครับภาษาถิ่นใต้ คือภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคใต้นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อมีอาณาเขตติดกันเราก็จะมีการรับคำจากภาษา ต่างประเทศหรือภาษาเพื่อนบ้านเราเนี่ยมาใช้ในภาษาไทยด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือก็มีการยืมคำภาษาพม่าหรือภาษามอญเนี่ยเข้ามาใช้ด้วยนะครับในภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสานก็มีการยืมภาษาเขมรเข้ามาใช้ในภาษาถิ่นอีสานด้วยครับ และภาษาถิ่นใต้ก็มีการยืมภาษาชวามาลายูเนี่ยเข้ามาใช้ในภาษาถิ่นใต้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ลำดับต่อไปคือเรื่องของความแตกต่าง ของภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นนักเรียนจำได้ใช่ไหมครับว่า ลักษณะที่แตกต่างกัน2ประการของภาษาถิ่นกับภาษาไทยมาตรฐานคือเรื่องของระบบเสียงและการใช้คำนะครับความแตกต่างด้านระบบเสียงคืออะไรอย่างที่ครูเนี่ยเคยสอนไปแล้วว่าภาษาถิ่นเนี่ยมีหน่วยเสียงพยัญชนะหน่วยเสียงสระและหน่วยเสียงวรรณยุกต์เนี่ยไม่เท่ากับนะครับไม่เท่ากับหน่วยเสียงของภาษาไทยมาตรฐานนั่นเองยกตัวอย่างเช่นในภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานและภาษาถิ่นใต้บางจังหวัดไม่มีหน่วยเสียงรอเรือนะครับไม่มีหน่วยเสียงรอเรือในการออกเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะออกเสียงคำที่มีตัวรอเรือเป็นพยัญชนะต้น จึงมักจะใช้หน่วยเสียงพยัญชนะตัวอื่นเนี่ยมาออกแทนนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่ารักคำว่าร่มคำว่าแรงอย่างที่เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมครับในภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานจะใช้ฮอนกฮูกแทนเสียง รอเรือนั่นเองก็เป็นคำว่าฮักคำว่าห่มคำว่าแห้งนะและภาษาถิ่นใต้ก็ใช้เสียงลอลิงนะครับแทนหน่วยเสียงรอเรือนั่นเองก็เป็นลักลมนะครับแรงนะครับหรือจะเป็นอย่างที่ครูได้บอกว่าออกเสียงเป็นรอเรือแต่ไม่กระดกลิ้นแทนก็ได้นะครับเป็นรักรมแรงนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในแต่ละถิ่นเนี่ยก็มีภาษาย่อยๆแยกออกไปอีกตามจังหวัดต่างๆนั่นเองนะครับ ความแตกต่างที่2ครับความแตกต่างด้านการใช้คำนะครับคำที่มีความหมายเดียวกันแต่ใช้คนละคำจำได้ใช่ไหมครับคำที่มีความหมายเดียวกันแต่ใช้คนละคำหมายถึงภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยเป็นคำหนึ่งแต่เวลาไปอยู่ในภาษาถิ่นเนี่ยเราก็จะใช้คำอีกคำหนึ่งที่ออกเสียงแตกต่างจากภาษาไทยมาตรฐานนั่นเองยกตัวอย่างเช่นใช่ไหมครับคำว่าเสื่อใช่ไหมครับเสื่อเนี่ยในภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษาถิ่นกลางเนี่ยก็ออกเสียงว่าเสื่อคือเสื่อที่ใช้ในการปูนั่งนั่นเองนะครับหรือปูนอนก็ได้นะครับแต่ในภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้เนี่ยจะออกเสียงเป็นศาสตร์นะครับศาสตร์นะครับซึ่งถ้าเราไปเทียบเสียงกับภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยคำว่าศาสตร์จะเป็นกริยาแปลว่าสาดน้ำใช่ไหมครับซึ่งไม่ใช่นะครับในภาษาถิ่นเนี่ยศาสตร์ก็คือเสื่อนั่นเองนะครับเอาไว้ปูนั่งปูนอนเช่นเดียวกันครับแต่จะออกเสียงเป็นศาสตร์นะครับในภาษาถิ่นใต้ก็จะเป็นศาสตร์นะครับจะออกเสียงเป็นศาสตร์นะครับศาสตร์นะครับ เป็นต้นนั่นเองครับ ต่อมาครับในเรื่องความแตกต่างด้านการใช้คำหัวข้อที่2คือคำเดียวกันแต่อาจจะใช้ในความหมายที่ต่างกันนะครับอย่างที่ครูเนี่ยยกตัวอย่างคำว่าน้ำผึ้งจำได้ไหมครับน้ำผึ้งเนี่ยในภาษาถิ่นกลางเนี่ยนักเรียนเข้าใจดีว่ามันคือน้ำหวานที่ได้จากตัวผึ้งหรือรังผึ้งนั่นเองใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้ ในจังหวัดสงขลา จะหมายถึงน้ำตาลนะครับคือใช้เรียกน้ำตาลน้ำตาลทรายนักเรียนรู้จักใช่ไหมครับน้ำตาลก็คือน้ำผึ้งนั่นเองนะครับหรือจะเป็นคำว่าเอ็นดูในภาษาถิ่นกลางเนี่ยก็แปลว่ามีใจรักใคร่ ปราณีนะครับมักใช้กับเด็กด้วยโอ๊ยเอ็นดูจังเลยเด็กน้อยใช่ไหมครับแต่ในภาษาถิ่นเหนือและภาษาถิ่นใต้เนี่ยคำว่าเอ็นดูเนี่ยก็จะแปลว่าสงสารซึ่งใช้กับคนแก่หรือคนที่สูงอายุกว่าก็ได้ครับเอ็นดูหรือเห็นดูก็ได้นะครับในภาษาถิ่นใต้เห็นดูนี้นะน่าสงสารอะไรเงี้ยนะครับเห็นดูนี้น่าสงสารมากนะครับต่อไปครับเราไปดูตัวอย่างภาษาถิ่นในหมวดต่างๆกันดีกว่าครับภาษาถิ่นในหมวดกิริยาอาการยกตัวอย่างเช่นคำว่าโกรธจำได้ใช่ไหมครับโกรธภาษาไทยมาตรฐานแต่ถ้าเป็นภาษาใต้เนี่ยจะออกเสียงว่าวิบนะครับวิบฉันวิบนี้ ฉันโกรธมากนะครับหรือจะเป็นภาษาถิ่นอีสานก็จะใช้คำว่าศูนย์หรือเครียดก็ได้นะครับเครียดหรือศูนย์ก็ได้นะครับสอเสือสระอูนอนหนูได้เลยศูนย์ก็แปลว่าโกรธเหมือนกันหรือในภาษาถิ่นเหนือก็ใช้คำว่าโขด นะครับโขดนะครับ ก็จะมีเสียงคล้ายกับโกรธใช่ไหมครับโขดนั่นเองนะครับหรือคำว่ารับประทานในภาษาไทยมาตรฐานถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้เนี่ยก็ใช้กินนะกินข้าวแล้วไม่นะกินข้าวแล้วหรือยังนั่นเองในภาษาใต้นะครับกินข้าวแล้วไม่นะครับถ้าเป็นภาษาอีสานก็กินนะครับกินนะครับภาษาเหนือก็กินเหมือนกันนะครับเช่นกินข้าวแลงแล้วกานะครับกินข้าวเย็นหรือยังนั่นเองข้าวแลงคือข้าวเย็นนั่นเองนะครับหรือจะเป็นคำว่าดูใช่ไหมครับในภาษาใต้ก็แล นะครับอีสานก็เบิงนะครับภาษาเหนือก็พอนะครับ เห็นไหมครับเราใช้คำเนี่ยแตกต่างกันแต่บางคำเนี่ยนักเรียนสามารถเห็นแล้วคุ้นๆได้เลยเช่นภาษาใต้แลใช่ไหมครับเราก็มีคำซ้อนคือคำว่าดูแลนะครับแลดูใช่ไหมครับเราก็สามารถเดาได้ว่าเอ๊ะคำนี้น่าจะแปลว่าดูนั่นเองหรือมองนั่นเองนะครับหรือคำว่าโกหกเนี่ยก็มีคีฮกคีตัวนะครับคีจุนะครับเห็นไหมครับคีฮกก็คือโกหกเห็นไหมออกเสียงก็มีลักษณะที่คล้ายกับภาษาไทยมาตรฐานอยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปครับเป็นคำภาษาถิ่นในหมวดทั่วไปนะครับในหมวดทั่วไปอันนี้เราก็เคยเรียนมาแล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการทักทายอย่างที่บอกว่าการทักทายในภาษาถิ่นเนี่ยไม่มีกฎที่ตายตัวว่าจะทักทายด้วยคำว่าอะไรนะครับแต่เราสามารถทักได้ด้วยการใช้คำว่าสวัสดีก็ได้เช่นสวัสดีเจ้านะครับหรือสวัสดีครับนะครับหวัดดีครับก็ได้หรือจะเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบเช่นพรื้มังนะครับผรือนะครับพรื้มังแปลว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหรือว่าไปสาย ไปสายนะครับก็คือการถามจะไปไหนนั่นเองนะครับเราสามารถใช้คำเหล่านี้ในบริบทของการทักทายได้นะครับหรือจะเป็นคำว่าอร่อยมากใช่ไหมครับเวลาเราไปกินข้าวตามต่างจังหวัดในที่ที่เราไม่เคยไปเนี่ยเราก็จะสามารถเอาคำเหล่านี้ไปใช้ได้เช่นภาษาใต้ก็เป็นร่อยจังหู้นะครับร่อยแรงก็ได้นะครับร่อยแรงนะครับย้ำไปเลยร่อยแรงโอ้ อร่อยมากนั่นเองหรือจะเป็นภาษาอีสานก็แซบอีหลีนะครับแซบอีหลีนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแซบนี่ไม่ได้แปลว่าเผ็ดนะครับแต่แปลว่าอร่อยนั่นเองนะครับหรือถ้าเป็นภาษาเหนือก็ลำแต๊ะนะครับลำก็คืออร่อยนั่นเองนะครับแต๊ะก็คือมากนะครับลำแต๊ะคืออร่อยมากๆนั่นเองนะครับหรือการเรียกพ่อเรียกแม่ใช่ไหมครับภาษาถิ่นอีสานเนี่ยก็จะมีใช้ว่าอีพออีแม่นะครับอันนี้ไม่ใช่คำหยาบหรือว่าไม่ใช่คำในทางลบนะครับเป็นความหมายปกตินั่นเองนะครับหรือถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยก็จะออกเสียงพอพานนะใช้คำว่าพ่อเป็นคำว่าป้อนะครับป้อนะครับแม่นะครับ ป้ออุ้ยนะครับหรือคำว่าฟันใช่ไหมครับภาษาใต้ก็ออกเสียงว่าฟันนะครับภาษาอีสานก็เสียงว่าแขวนะครับในภาษาเหนือก็ออกเสียงว่าเขี้ยวนั่นเองนะครับเขี้ยวก็คือฟันนั่นเองนะครับต่อไปเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าครับแบบฝึกหัดที่ครูโอ๊ตเนี่ยจะให้นักเรียนช่วยกันทำเนี่ยมีทั้งแบบปรนัยคือเป็นตัวเลือกและแบบอัตนัยคือเป็นข้อเขียนครับเขียนตั้งแต่คำสั้นๆไปจนถึงคำยาวๆเลยเรามาช่วยกันทำนะครับ ข้อสอบปรนัยข้อที่1นะครับเป็น คำถามภาษาถิ่นอีกแล้วนะครับคำว่าควรนะครับคำว่าควรในที่ไม่ใช่ว่า เธอควรที่จะไปกับฉันเธอควรจะไม่ใช่แบบภาษากลางนะครับควรตัวนี้เป็นนอนหนูครับควรคือเนินดินนั่นเองในความหมายนะครับภาษาถิ่นคือเนินดิน ควนที่แปลว่าเนินดินเนี่ยนักเรียนทราบไหมครับว่า พูดในจังหวัดใดนะครับคำว่าควรที่แปลว่าเนินดินเนี่ยเป็นภาษาถิ่นที่พูดในจังหวัดใดนักเรียนช่วยครูตอบได้ไหมครับ จังหวัด สงขลานั่นเองครับเป็นภาษาถิ่นใต้นะครับเป็นภาษาถิ่นใต้ควรแปลว่าเนินดินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงใช้พูดในจังหวัดสงขลา คือภาคใต้นั่นเองนะครับ ส่วนข้ออื่นๆเนี่ยก็เป็นภาคกลางใช่ไหมครับเป็นภาษาถิ่นกลางก็ใช้คำว่าเนินดิน ปกติ ต่อไปครับ เพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ มีเพลงมาให้นะครับคือจากบทเพลงสาวมอเตอร์ไซค์ของจรัญมโนเพชร อ้ายคนจนนะครับจำต้องทนปั่นรถถีบจะไปจีบอีน้องคนงามพอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามพอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามอีน้องคนงามกินข้าวแรงแล้วกานักเรียนยังจำคำศัพท์ได้ใช่ไหมครับข้าวแรงที่ครูเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ข้าวแรงนะครับอ้ายฟังเอิ้นนะครับอีน้องนะครับรถถีบ อันนี้ล้วนเป็นภาษาถิ่นทั้งหมดใช่ไหมครับโจทย์ถามว่าจากบทเพลงนี้คำในข้อใดเป็นภาษาถิ่นทั้งหมด แต่ละตัวเลือกเนี่ยจะมีคำสองคำใช่ไหมครับนักเรียนจะต้อง ตอบ ว่าทั้งสองคำเนี่ยต้องเป็นภาษาถิ่น นักเรียนทราบไหมครับว่าข้อไหน กอไก่อ้ายกับคนจนขอไข่ปั่นกับรถถีบคอควายต้องทนกับฟังเอิ้นนะครับงองูอีน้องแล้วก็ข้าวแรง นะครับ นักเรียนตอบข้อไหนดีครับที่เป็นภาษาถิ่นทั้งคู่เลยนะครับทั้งสองคำเลย อย่างข้อแรกเนี่ยนักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับมีคำว่าคนจนเนี่ยนักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าคนจนเป็นภาษามาตรฐานนะครับคนที่มีฐานะยากจนนั่นเองแต่คำที่เป็นภาษาถิ่นคือคำว่าอ้ายนะครับอ้ายคือ ฉันนั่นเองนะครับอันนี้เป็นภาษาถิ่นเหนือนั่นเองนะครับเป็นภาษาถิ่นเหนือนะนักเรียนสังเกตจากคำว่ากินจำได้ไหมครับกินข้าวแรงนะครับข้าวแรงครูได้บอกไปแล้วแล้วกานั่นเองนะครับแล้วกาแล้วหรือยังนั่นเองคำว่ากานะครับไม่ใช่อีกานะครับแต่กาตัวนี้เนี่ยเป็นหางเสียงที่ใช้ลงว่าหรือยังนะครับ คนจนก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อแรกไม่ถูกต้องครับ ข้อที่2ปั่นกับรถถีบคำไหนเป็นภาษาถิ่นครับรถถีบนะครับรถถีบคือรถอะไรเอ่ย จักรยานนั่นเองรถจักรยานนั่นเองเรียกว่ารถถีบนั่นเองนะครับหรือมีอีกคำหนึ่งนะครับที่ครูอยากจะเพิ่มให้เช่นคำว่ารถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ในภาษาถิ่นบางจังหวัดหรือบางภาคเนี่ยจะเรียกรถมอเตอร์ไซค์ว่ารถเครื่องครับ รถเครื่องครับ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะครับคำว่า รถเครื่องครับ คำนี้เลยนะครับ รถเครื่องแปลว่ารถมอเตอร์ไซค์ครับอย่างเช่นภาคใต้นะครับพิษณุโลกก็ใช้รถเครื่องเหมือนกันนะครับภาคเหนือก็ใช้รถเครื่องเหมือนกันครับ รถเครื่องนะครับรถเครื่องนะครับถ้าออกเสียงเป็นภาษาถิ่นใต้ก็รถเครื่องนะครับรถเครื่องนะครับเห็นไหมครับรอเรือเนี่ยจะไม่ค่อย ได้ยินเสียงกระดกลิ้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับรถเครื่อง รถเครื่องนะครับแม้แต่เป็นคำควบกล้ำเองก็ตามต่อไปครับเรากลับไปดูที่แบบฝึกหัดของเรากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปั่นเป็นภาษามาตรฐานถูกไหมครับรถถีบเป็นภาษาถิ่นแปลว่ายังไม่ใช่ทั้ง2คำต่อไปเหลือตัวเลือกคอควายกับงองูครับนักเรียนจะตอบข้อไหนดี ระหว่างคอควายต้องทนฟังเอิ้นแล้วก็งองูอีน้องข้าวแรง ค่ะข้อไหนครับตอบงองูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ต้องทนเนี่ยนักเรียนก็แปลได้อยู่แล้วใช่ไหมครับต้องทนก็คือต้องอดทนนั่นเองต้องทนนั่นเองนะครับเป็นภาษามาตรฐานเลยแต่ฟังเอิ้นเนี่ยตัวนี้แปลว่า รีบ นะครับ ตะโกนเอิ้นนี่คือตะโกนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้ก็คือรีบตะโกนนั่นเองนะครับรีบตะโกนนะครับถามไปว่าอีน้องคนงามนะครับอีน้องก็คือน้องสาวนั่นเองน้องสาวผู้หญิงนั่นเองนะครับน้องสาว กินข้าวแลงแล้วกานะครับ กินข้าวอะไรเอ่ยข้าวแลงแปลว่าข้าวเย็นนะครับกินข้าวเย็นแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ ง่ายไหมครับ ข้อสอบปรนัยก็จะง่ายหน่อยใช่ไหมครับต่อไปครับ ให้นักเรียนเนี่ยช่วยครูเนี่ยเติมคำลงในกลีบดอกไม้ทั้ง4กลีบให้สมบูรณ์หน่อยได้ไหมครับเติมเป็นคำสั้นๆเองครับ เขียนภาษาถิ่นภาคต่างๆให้ตรงกับภาษาไทยมาตรฐานที่กำหนดให้เห็นไหมครับมีดอกไม้อยู่2ดอกดอกด้านซ้ายคือดอกของคำว่าอร่อยกับดอกด้านขวาเป็นดอกของคำว่าพูดนักเรียนสามารถเติมภาษาถิ่นในภาคต่างๆลงไปในกลีบดอกไม้ทั้ง4ให้ตรงกับถิ่นนั้นๆได้ไหมครับเราไปดูกันดีกว่าครับคำแรกคือคำว่าอร่อย เห็นไหมครับมีดอกไม้4กลีบแต่ละกลีบจะแทนด้วยภาษาถิ่นในภาคต่างๆอร่อยยังจำได้ไหมครับอร่อยในภาษาถิ่นใต้พูดว่าอะไรนะครับ ร่อยนะครับ ร่อยนะครับนักเรียนก็ใส่ลงไปเลยนะครับ สมบูรณ์แล้ว1กลีบแต่ยังไม่เป็นดอกที่สมบูรณ์นักเรียนต้องเติมให้ครบทั้ง4ภาคครับภาษาถิ่นเหนืออร่อยคือ ลำขนาดลำขนาดลำแต่แต่นะลำแปลว่าอร่อยนั่นเองนะครับส่วนภาษาถิ่นกลางอันนี้ง่ายใช่ไหมครับนักเรียนก็เติมลงไปได้เลยคือคำว่าอร่อยนั่นเองนะครับอร่อยนั่นเองนะครับและสุดท้ายครับ ภาษาถิ่นอีสานคำว่าอร่อยจำได้ไหมครับ ที่เราเนี่ยชอบมาใช้ในความหมายว่าเผ็ดซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับแซบก็คือ ความหมายของคำว่าอร่อยนั่นเองแซบนะครับแซบนะครับในภาษาถิ่นอีสานแปลว่าอร่อยนั่นเองนะครับ อีกดอกหนึ่งครับคือดอกไม้ของคำว่าพูดนักเรียนเติมให้ครูหน่อยได้ไหมครับว่าคำว่าพูดในภาษาถิ่นต่างๆเนี่ยใช้คำว่าอะไรกันบ้างเริ่มที่ภาษาถิ่นใต้ครับคำว่าพูดจำได้ไหมครับแหลงเก่งมากนะครับแหลง นะครับ แล่งไม่ฉับก็คือพูดไม่คล่องนั่นเองแหลงตายไม่ชับนะครับเคยได้ยินไหมครับแหลงตายไม่ชับก็คือพูดภาษาใต้ไม่คล่องนะครับและภาษาถิ่นเหนือครับคำว่าพูดจะคล้ายๆกับภาษาไทยมาตรฐานที่แปลว่า หนีงานก็คือแบบแอบไปงีบเวลางานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือคำว่าอู้นั่นเองถูกไหมครับอู้นั่นเองแต่ว่าคนละความหมายนะครับอู้ในภาษาถิ่นเหนือแปลว่าพูดนะครับอู้ในภาษาถิ่นเหนือแปลว่าพูดนะครับ ส่วนภาษาถิ่นกลางก็ง่ายๆเลยใช่ไหมครับพูดก็ใช้คำว่าพูดได้เลย แล้วภาษาถิ่นอีสานล่ะ คำว่าพูดเนี่ยจะใช้คำว่าอะไรดี คำว่าว่าวนะครับว่าวนะครับว่าว ว่าวนะครับซึ่งแล้วแต่จังหวัดจะออกเสียงอย่างไรนะครับก็มีสำเนียงของแต่ละจังหวัดไปนะครับ ต่อไปครับ เพิ่มความยากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ ให้เติมเป็นประโยคเลยนะครับให้เติมเป็นประโยคเลยว่า คำที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยเมื่อเราใช้ภาษาถิ่นเนี่ยจะเขียนเป็นประโยคได้อย่างไรนะครับอย่างประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้นะครับฉันรักเธอนะครับฉันรักเธอนักเรียนเนี่ยจะใช้ภาษาถิ่นเนี่ยว่าอย่างไรกันบ้างนะครับเราไปดูที่ภาษาถิ่นกลางกันก่อนนะครับเพราะว่าภาษาถิ่นกลางเนี่ยเป็นภาษาที่นักเรียนเนี่ยคุ้นเคยเพราะเราใช้ภาษาถิ่นกลางในโรงเรียนด้วยนะครับหรือภาษาไทยมาตรฐานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นฉันรักเธอเราก็ใช้คำว่าฉันรักเธอตรงตัวได้เลยครับ ฉันรักเธอนะครับ แล้วถ้าเป็นภาษาเหนือล่ะจะพูดว่าอย่างไรนะครับโดยสรรพนามบุรุษที่1ของภาษาเหนือเนี่ยหรือภาษาถิ่นเหนือเนี่ยมีหลายคำนะครับเช่นคำว่าเฮาคำว่าเปิ้ลนะครับ ครูเนี่ย จะใช้คำว่าเฮาแล้วกันนะครับ ก็เป็นคำว่าเฮา จำได้ไหมครับคำว่ารัก หน่วยเสียงรอเรือ ในภาษาถิ่นเหนือเนี่ยจะไม่มีใช่ไหมครับเราจะใช้ฮอนกฮูกแทนนะครับเฮา ฮัก ตั๋ว เฮาฮักตั๋วนะครับหรือจะเป็นเฮาฮักสูก็ได้นะครับสามารถเปลี่ยนสรรพนามได้ตามสะดวกเลยนะครับหรือจะเป็นเปิ้ลฮักตั๋ว ก็ได้นะครับ ต่อไปครับภาษาถิ่นใต้ครับคำว่าฉันรักเธอ คำว่าฉันจำได้ไหมครับ เราจะใช้คำว่าชานนะครับชานนะครับ ชาน รัก นะครับชานรักเตินนะ ชานรักเติน นะครับชานรักเตินนะ ชานรักเตินนะหรือจะเป็นเรารักเตินนะเราก็ได้นะครับในภาษาถิ่นใต้เนี่ยใช้แทนว่าฉันก็ได้เรารักเตินนะหรือชานรักเตินนะ และในภาษาถิ่นอีสานครับจะพูดว่าอย่างไรก็เป็น ค่อยฮัก ค่อยใช่ไหมครับ ค่อยฮักเจ้าหลายนะครับก็เป็นฮักเหมือนกันนะครับเพราะหน่วยเสียงรอเรือในภาษาถิ่นอีสานและภาษาถิ่นเหนือเนี่ยจะใช้หอนกฮูกแทนใช่ไหมครับก็เป็นค่อยฮักเจ้านะครับค่อยฮักเจ้านะครับค่อยฮักเจ้านะครับแต่ถ้าเป็นคำว่ามักเนี่ยจะแปลว่าชอบครับมักตัวนี้นะครับ มักเจ้านะครับ คือเป็นแบบชอบนั่นเองค่อยมักเจ้าหลายนะครับก็คือฉันเนี่ยชอบเธอมากๆเลยหรือเป็นค่อยฮักเจ้าหลายก็คือฉันรักเธอมากๆเลยนั่นเองนะครับมาถึงแบบฝึกหัดสุดท้ายกันนะครับ เพลงนี้ยังจำได้ใช่ไหมครับอ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบจะไปจีบอีน้องคนงามพอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามพอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามอีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกานะครับ แต่คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยช่วย นะครับหาภาษากลางนะครับมาใส่ในภาษาถิ่นที่ครูกำหนดให้นะครับ 1. คำว่าอ้ายจำได้ไหมครับอ้ายแปลว่าอะไร อ้ายแปลว่า ฉันนั่นเองใช่ไหมครับอ้ายคนจนฉันเป็นคนจนนะครับจำต้องทนปั่นรถถีบรถถีบจำได้ไหมครับว่ารถอะไรเอ่ย รถจักรยานนั่นเองนะครับรถจักรยาน เนี่ยพอเป็นคนจนก็ต้องทนปั่นรถจักรยานนะครับจะไปจีบอีน้องคนงามอีน้องก็คือน้องสาวนั่นเองนะครับน้องสาวนะครับ พอไปถึงเนี่ยใช่ไหมครับอ้ายก็ฟังเอิ้นถามนะครับพอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามฟังตัวนี้ไม่ได้หมายถึงฟังที่เป็นแบบว่าใช้หูฟังนะครับแต่ว่าตัวนี้แปลว่าอะไรครับ ก็รีบจำได้ใช่ไหมครับก็รีบ รีบที่จะเป็นอะไรเอิ้นนะครับ เอิ้นนะครับเอิ้นก็คือการตะโกนนั่นเองนะครับก็รีบตะโกนถามไปเลยนะครับพอไปถึงไอ้ก็รีบตะโกนถามพอไปถึงไอ้ก็รีบตะโกนถามว่าอีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกานะครับกินก็คือคำว่า กินนั่นเองข้าวแลงยังจำได้ใช่ไหมครับข้าวแลงคือข้าวเย็นนั่นเองคือข้าวเย็นนะครับ ข้าวมื้อเย็นนั่นเองนะครับข้าวแลงแล้วกานะครับแล้วกาก็คือแล้วหรือยังนั่นเองนะครับน้องกินข้าวเย็นแล้วหรือยังนั่นเองนะครับไม่ใช่หมายถึงอีกานะครับ เป็นไงครับภาษาถิ่นสนุกไหมครับ ถ้าสนุกนักเรียนจะต้องไปฝึกทบทวนเพิ่มเติมนะครับจากเนื้อหาที่ครูเนี่ยได้สอนไปในวันนี้และในครั้งที่ผ่านมานะครับ ฝึกอ่านฝึกเก็บคำศัพท์และไปเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมจากสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งภาพยนตร์ต่างๆนักเรียนสามารถใช้เป็นหนังสือเรียนได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากไว้ ไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมแล้วนักเรียนเนี่ยจะเก่งภาษาถิ่นเองครับ ครูโอ๊ตขออนุญาตไปเตรียมสอนในคาบถัดไปก่อนนะครับแล้วพบกันคาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education